บ้างครับโอ้โห
โอ้สวัสดีครับ
เป็นไงเกมการชก
ก็ดีใจครับมัน ก็เอาคู่ต่อสู้มาดีมากครับ มาดีมาก
ตามแผนเปล่า
ถ้าถ้าไม่ได้การคอนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ก็คิดว่าจะเอาอยู่
ใช่เพราะว่าเกมก่อนที่จะได้นับนี่บรรยากาศนี่ทางด้าน
จังหวะเขาเล่นขึ้นมาครับเขาเล่นขึ้นมาแล้วเราเราไปจับเสียเปรียบเขาเราไม่เราไม่ขวางหน้าเราคิดว่าหมดยกนั้นผมน่าจะตั้งลำได้ได้ดีกว่านี้จังหวะจังหวะโชคดีไม่ได้เตะก้านคอลูกนั้นไปลิเกเลิกเลยครับลิเกเลิก
แต่ว่า ทำให้บรรยากาศมันชกง่ายขึ้น
ไปเลยครับไปเลยจบเลยครับ ก็ชื่นชมชื่นชมทางด้านเจ้าดีทีนะหรือวีรพลนะว่าการเตรียมตัวมาดีมากวงในดูแข็งแรงมากครับปกติโอเล่ไม่เคยจับในเสียเปรียบใครเลยครับวันนี้ดูจับเสียเปรียบวีรพลต้องชื่นชมครับ
ถือว่าง่ายๆถ้าเกิดไม่ได้ลูกนับค้ำไว้ในลูกนี้
ก็ก็เหนื่อยครับก็เกมเกมน่าจะสนุกกว่านี้ครับ เกมน่าจะมันกว่านี้
นัดต่อไปเจอเพชรสมัยป่ะครับเนี่ย
ครับ ผมดูผมยัง สภาพร่างกายยังไม่ดีครับ ยัง
ให้สองปอนด์ให้สองปอนด์
มันไม่มันไม่ต่อเนื่องครับ เด็กมันยังไม่ต่อเนื่องครับ หาคู่ ก็ฝากทีมงานที่ดูแลแล้วก็ช่วยหาคู่ให้มันชกทุกเดือนนะต่อเนื่องหน่อยครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหม
วันนี้ก็ยัง ถามว่าชนะมันไอชนะมันชนะเด็กเด็กมันขึ้นมาเป็นต่อแพงครับ มันมันโอกาสชนะมันสูงไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมยังดูว่าระบบบหายใจยังไม่ดีมันเดือน มันหยุดไปเดือนกว่าแล้วครับใช่ครับ
มันคล่องไปนะมันคล่องไปนานเกินไปกว่าที่จะได้ชก
ครับใช่ครับมันนานเกินไปครับ
ก็โชว์ความสวยสองครั้งแล้ว
ครับก็ยังจับ
เชื่อว่าน่าจะ
จับมาชนะสะดุดเพชรศิลาไฟเดียวครับที่เหลือยังมา ยังมารักษาฟอร์มเก่าได้อยู่สามไฟรวดครับผม ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจก็ขอบคุณเสี่ยกบกอกลมเกลียวครับ ดูแลสนับสนุนทุกอย่างแต่ไม่ออกสื่อไม่ออกอะไรนะครับ ก็ เสี่ยกบเป็นคน support ทุกอย่างเลยครับ
ก็คือพี่กบกับเกียวดูแลทุกอย่างสถานที่การฟิตซ้อมอะไรหลายๆเรื่อง
ขอบขอบคุณอบตสมบูรณ์ ครับผม สถานที่ดูแลเก็บตัวอะไรนะครับ แล้วก็ขอบคุณอบตสมบูรณ์ครับที่ให้มอบเด็กให้ผมดูแลเต็มที่ครับให้สิทธิ์ผมเต็มที่เลยครับผมครับ
มอบสิทธิ์ให้เราดูเต็มที่เลย นี่ก็ยินดี
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะ
แล้วก็ได้ก้านคอก็ถือว่า
พอได้ก้านคอชกสบาย
ชกสบายเลยครับ
เรา ขอบอกเราได้การมาก่อน
ใช่
เคยลงนวมด้วยกันไหม
ลงกันตอนเด็กๆครับมันพูดยากครับ
ยาก
มันวัดอะไรกันไม่ได้ตอนเด็กๆใช่
วัดไม่ได้นะขอสามสี่ปีมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วรู้ว่าต่อยกันแล้วเป็นไง ยิ้มเลยป่ะ
ก็ อึดอัดนิดนึงว่ารู้จักกันใช่ครับแต่นักกีฬาครับต่อยตามหน้าที่ครับ
เต็มที่เลยนะ
ใช่ครับ
น้องครับพี่ถามนิดนึงเกมจังหวะที่ก่อนเราจะได้นับนี่มันดูอึดอัดไปหมดเลยนะ
<laughs> เหนื่อยแล้วดูเหนื่อยแล้วครับโดนเขา
เพราะ เพราะว่าเขาเองก็เดินจับนายตีเราเองก็เริ่มเหี่ยวเหมือนกันแล้ว
ใช่ครับ
จังหวะนั้นเกี่ยวได้แล้วก็หวดเต็มเต็ม หลังจากได้นับเกมมันเป็นไงบ้างครับ
เต็ม ครับดีใจเลยครับกะว่า
ก็ชก
ลุ้นในใจอย่ายืนนะอย่ายืนนะเขายืนมา <laughs> ใช่
อืมเขายืนก็ต้องชื่นชมเขาด้วยว่าโดนเต็มคอขนาดนั้นแต่ว่ายังยืนขึ้นมาได้แต่ว่าพอเราได้นับเกมมันก็
ใช่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ
ชกง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงแม้เขาก็พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอก แต่ว่า มันได้นับแล้วเราก็ชกสบายอย่างที่เห็นเลย
ใช่ครับแล้วก็
โอเล็กพูดถึงฟอร์มของเราหน่อยโอ้โหฟอร์มกลับมาดีดีวันดีคืนเลย
ก็
สะดุดเพชรศิลาไฟต์เดียว
เรียน ใช่ครับสะดุดเพชรศิลาไฟต์เดียวครับ
กี่ไฟท์ครับที่ก่อนที่จะสะดุดเพชรศิลา
ก่อนที่จะสะดุดเพชรศิลาสามไฟต์แล้วครับนี้กลับมาชนะสามไฟต์แล้ว
สาม อืมสามไฟแล้วบอดสรุปเพชรศิลาไฟเดียวโชว์ฟอร์มสวยสามไฟแบบนี้ครับมีโอกาสอยากเจอกับนักมวยที่ว่าเวทรุ่นราวคราวเดียวกับเราไหม
ก็อยากครับอยากเจอมวยเก่งๆกว่าครับ
เพชรสมหมายเงี้ย
ถ้าได้สัก
เพชรศิลาอีกครั้งได้ไหม
เพชรศิลาได้ครับ
เสาโทกุมารดอยเราคิดว่าเราสู้ได้ไหมตอนนี้เอาอีกเสาโทหรือว่า
ครับผม ถ้าเราได้สัก ได้สักปอนด์สองปอนด์ก็คงเกมมันเกมมันจะสนุกผมว่าครับ
หรือว่า อ๋อถ้าเกิด อืมสู้ได้หมดเลยตอนนี้ขอสักปอนด์สองปอนด์
สู้ได้ครับ ใช่ครับ
ถ้าโปรโมเตอร์อยากจัด
ได้ครับได้เลย
คือตอนนี้เราก็พร้อมแล้วไง
พร้อมครับได้ปอนด์สองปอนด์นี่ได้สนุกแน่นอนครับไม่
ก็มั่นใจนะ
ครับผม
กลับมาโชว์ฟอร์มสวยแล้ว
ครับผม
วันนี้ครูอาร์ตเป็นไงบ้างตอนก่อนที่จะได้ลูกนับอะช่วงก่อนปล่อยตัวยกสาม
ก็ ก็ดี
ผมเห็นเคร่งเครียดเลยนะครูอาร์ต
ก็ดี เครียดเลยฮะแต่ก็ พ้นไอ้นี่มาได้ครับทำได้ครับทำสำเร็จแล้วครับ
อืมวันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ครับ
ไม่น่ามีครับ
แต่ว่าลุงอบตแล้วเสียกบนี่มีให้แน่นอน
ใช่ครับก็มี คนอยู่เบื้องหลังเขาคอย
อืม
support ทุกอย่างอยู่แล้ว
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้างครับน้อง
ก็ฝาก ถึง หัวหน้าค่ายสอแก่นใจ แล้วก็หัวหน้าค่ายกอกงเกียวครับที่ช่วยดูแลคอย support ทุกอย่างครับ จะทำให้ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีและดีใจด้วยครับน้องครับผมครับ
ครับ